บทดาราดับแบพันเรานับเนาอูวนดอนอีแ้กแวดับแบสราดการสราดอนอีอวันแลกครับเอาเลยเยยทวงเราดำเฮนตั้งเต่งตกบารับนับเนาอูวนกาว่าเอากาขัดเยาเห็นบิญญาบทดาราดับแบพันเราบทดาราสราพันเราสวนดัวหลอกนับเยย แครเวียนใจการเมืดกาญานถึกสวนใจกอกไบรภพรินสูเตดังครัหลอกเลียมวดดาราสราพันเราวดดารากวนพันเราเหียงกุยมาอาเอยอมแม่นลืมลาดัวดวนเราเดากึ่งปลูกางกลางไรอาแกียควังดัวปัวกึ่นหลอกย่อมแม่นโวดดาราเบียนกวนพันเรา วดดารากุยมาพันเราแครเวียนลองการเมือเลิกดัวลองการเมือส่วนเดิมเห็นปิญากระอูยาดวงอุลเดาวกึ้ส่วนกับกูวดดารากุยมาพันเราว,วดดาราอีบันพันเราการกลางดังดดอนเราเมียวเรือนเคลียวใจเปริกเอาริกเปา่าเรนสูยีกูรักว,ว่าแหว่ คราแห่หล่องการกลางวดดาราเมนางพันเราววดดาราอีหมายพันรักลางกระเหมอมเม็ดดากระอูยาดวัวอูนเอามวนเป่ารังสูยิกูไรกุญยาเอาบากระไอทะวดดาราเกียอีหมายพันรัววดดาราดากาพันรัอูนนอกเครื่องเจดนา จอยวิยะก,ยกันโยบวงไรกรโรสซไรครับมือคร่าบางสัทธล่างดอโลวดุดาราดากาพันเรววด,ดาราจอนนำโยพันเรแครเวียนลงกานามมา้ในดวธงร,รมดารานองเมดาเอาเล่การอาเยอออนแข่เขาทําในสางลราง บทดาราจตังพันราอันนี้เราว่าดสังสวรรนับนาอุนดอนอีบอมมือเมือนดันเอามุอมือปลาเวียนแก่แขวอีเลาไปดับแบลรอร้ดัวดินสระสระเอราไรดัวดีดับเบลแขวตัวแขงเกดาปุกนี้กุยมาเราบเรณาดัวดีกวนไปหมอแกวตัวแขงเกปันปุกนี้ A giờ đi thua tuông, lại tay hào, lại chè hào, long nam mù nam bèn. A cảm tug a giờ ghê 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 g g ghê g ghê g g g đoàn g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  វិញណាប់ដួនមៀវឯងវូនឃ្លុកខាងនោះវិញដួនមៀវទីអេឯងមកវាមានកេតីណាប់នៅដួនអីតែទេហៅតែអ៊ីកូផននេះធំដួនអីខែខ្វាយប៊ីយកធំនេះទីមិនដួនអីហើយ